สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะ มาค่ะ สวัสดีค่ะ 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 ไป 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 มื้อนี้ในเมืองเฮาอยู่นอตันเนาะ เขามีตลาด คล้ายๆ บ้านเฮาก็ตลาดนัดนั่นแหละจ้ะ เพราะมันมีพวกมีอาหารทะเลน่ะนะ บอกผู้บ่าวว่าจะไปซื้ออาหารทะเล จะกินอาหารทะเลมื้อนี้ แล้วกะสิไปเลาะเบิ่งเห็ดนำ ถ้ามันมีก็สิมาเฮ็ดกินให้ลาวก่อน รอบบ่ายจั่งไป เพราะบ่ได้เฮ็ดหยังหั้นนะจ้ะ ไปจ้ะ อุ้ย บอลลูนพี่น้อง อุ้ย มีบอลลูนนำมื้อนี้ เบิ่งดู มีอันหนึ่ง เออ บอลลูน <laughs> เห็นพอดี มันอากาศดีมื้อนี้จ้ะ จะคือสิแดดแดด เพราะพยากรณ์อากาศบอกว่า อาทิตย์นี้อากาศจะดี อาทิตย์นี้คืออาทิตย์หน้าหั้นนะ บ่แม่นอาทิตย์นี้ บ่แม่นนี่ เป็นวันจันทร์นะนะ <laughs> เออ เขาฮ้องว่าอาทิตย์หน้าจ้ะ มาค่ะ ไปจ้ะ ไป โอ้ย มีบอลลูนนำ ซื้ออาหารทะเลมื้อนี้จะกิน กินหอย หอยแมลงภู่กับข้าวเจ้า แต่รอบนั้นน่ะกินแล้ว โอ้ย ท้องค่อยเสีย แต่สิโทษว่าหอยก็บ่ได้ เจ้าของกินสับปะพิ มาแล้วจ้า บอลลูนจ้ะพี่น้อง เห็นปะ <laughs> อันผู้บ่าวว่าจะคือไปแต่เช้าแท้ โอ้ย ก็จักสิเฮยใครค่อยเฮ็ดหยังเนาะ กดไลค์ให้หมู่ในอันยูทูบแล้วเนาะ เมื่อจังสิอันนั้น เพราะว่า <coughs> มันบ่ได้อันหยังเนาะ เออ บ่แม่นว่าอันทำความสะอาดเฮือน เฮือนก็บ่ได้ว่าหกไปเลย อยู่สองคน ก็แค่อันใช้ฮูเวอร์ซื่อๆ เนาะ เครื่องดูดฝุ่นอะนะ จ้ะ มาค่ะพี่น้อง ไป ทั้งชาร์จแบตนำ มื้อนี้คนคือสิหลายอยู่ในผับ <laughs> ไปแวะหาผู้บ่าวส่ำน้อยอีกเสียบ่ <laughs> จ้ะ เอาไปทางสายแล้วบอลลูน อยากกินก้อยเนื้อก็อยากพี่น้อง อยากกินหลายแนว อุ้ย ดอกไม้ดอกนั้นงามแท้ สีแดง <laughs> กินผู้เดียว จ้ะ ไปจ้ะ ใกล้สิฮอดแล้วล่ะ มาจ้ะพี่น้อง กำลังจะถึง นี่ก็ผับจ้ะ ผับยังบ่เปิดดอกปูน 11 โมง ผับเปิด 11 โมง นี่ร้านนี้อะ ยังเว้ากับผู้บ่าวอยู่ว่าอัน แต่ก่อนเป็นอัน โอ้ ไปจ้ะ ข้ามไฟแดงก่อนจ้า โอ้ย เขากำลังตั้งพี่น้อง เขายังบ่ได้ขายซ้ำ เออ เฮาฮู้อยู่ 9 โมง ผู้เผื่อเขาสิอันนั้นแบบว่า แต่ว่าเฮามาก่อน สิไปเลาะเบิ่งเห็ดนำหั้นนะ โอ้ย แม่นหยังคือเร็วแท้อีแม่เอ้ย เข้าโค้งเร็วแท้ จ้ะ ไปจ้ะพี่น้อง ขึ้นไปทางเขาก่อน เบิ่งคลองน้ำ คลองน้ำก็สวยนะจ๊ะ แต่ก่อนมีปลาหลายหลาย ปลาอันบ้านเฮาก็ฮ้องปลาเงินปลาทองน่ะนะ ปลาสีน่ะนะ เด้ นู่นมาร์เก็ตเขากำลังตั้งพี่น้องนะ เขากำลังตั้ง ข่อยมาเช้า ข่อยฮู้อยู่ รอบนั้นมากะอัน ปลาเขาก็ยังไม่ได้เอาออกจากกล่อง นั่นแหละ ยังบ่ได้มาซ้ำ เราโทรมาฮอด <laughs> รถสีขาวนี่แหละ รถซีฟู้ด <laughs> จื่อได้ผู้บ่าว ดอกไม้ก็งามงามพี่น้องมึงเนาะ ดอกไม้สวยเนาะ หม่องนั่งเล่นจ้ะ งามงาม ดอกไม้ก็งาม จ้ะ เอาไปทางเขาจ้ะ งามจ้ะพี่น้อง บ้านสะอาดสะอาดก็สะอาดหมดแหละ บ้านเฮาก็สะอาดคือกัน เบิ่งงามงามพี่น้อง ดอกไม้สวยสวย สวยงามอลังการ <laughs> ก็เบิ่งมันถ่ายหยังวะ เอาเนาะจ้ะพี่น้อง ไป เฮาสิขึ้นเขาแล้วล่ะ บัดเห็นเห็ดจั่งสิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ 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 คิดฮอดคือเก่าเด้อจ้า